สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในสดุดีบทที่ แปดสิบ นะครับข้อที่ สิบห้าถึงสิบเก้า นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าคำทูลเพื่อการรื้อฟื้นนะครับในพระคัมภีร์สดุดีบท แปดสิบ นั้นเรารู้ว่าอาซาบได้เขียนบทเพลงนี้ขึ้นมาเพื่อจะขอพระเจ้านั้นฟื้นฟูอิสราเอลอีกครั้งหนึ่งเขารู้ดีนะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นมันเกิดขึ้นจากความบาปแต่บางครั้งเนื่องจากว่าพอปัญหามันเข้ามาเนี่ยนะครับการมีมุมมองกับพระเจ้าบางครั้งอาซาบก็มีมุมมองที่ตลกตลกบ้างแต่ในจุดนี้เราจะเห็นเมื่อเราจะร้องทูลพระเจ้าเรื่องการรื้อฟื้นเราจะเห็นลักษณะสามประการที่เราควรจะเลียนแบบครับผมอยากจะอ่านนะครับคือกอซึ่งพระหัตถ์ขวาของพระองค์ทรงปลูกไว้และกิ่งที่พระองค์ทรงให้เจริญแข็งแรงเพื่อพระองค์เองเขาทั้งหลายเผามันด้วยไฟเขาตัดมันลงขอให้พินาศด้วยพระพักตร์ของพระองค์ที่ขนาบเขาขอพระหัตถ์ของพระองค์จงอยู่เหนือผู้ที่อยู่ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์คือบุตรของมนุษย์ที่พระองค์ทรงกระทำให้แข็งแรงเพื่อพระองค์เองแล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะหันกลับมาหาพระองค์ขอทรงสงวนชีวิตของข้าพระองค์ไว้แล้วข้าพระองค์ทั้งหลายจะทูลออกพระนามพระองค์ข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดีขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะรอดได้พระคัมภีร์ตรงนี้ได้พูดถึงสามประการด้วยกันนะครับที่เมื่อเราจะทูลขอการรื้อฟื้นจากพระเจ้าในหลายครั้งชีวิตของเราต้องการการรื้อฟื้นด้วยเหมือนกันนะฮะคริสตจักรต้องการการรื้อฟื้นชีวิตของเราต้องการการรื้อฟื้นเราควรทำยังไงอันที่หนึ่งครับเราต้องยอมรับการตีสอน สิ่งที่สำคัญมากของชีวิตคริสเตียนก็คือเราต้องยอมรับครับแม้เรารู้ว่าเราเป็นกิ่งของพระเจ้าเป็นกอที่พระเจ้าได้ปลูกเอาไว้นะครับถ้าเราอ่านในพระคัมภีร์ในฉบับ ที เอ็น ซี วี บอกว่าบุตรซึ่งพระองค์ทรงชุบเลี้ยงมาในฉบับ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ในข้อที่สิบห้าบอกว่ากิ่งที่พระองค์ทรงให้เจริญแข็งแรงคำว่ากิ่งเนี่ยกับบุตรเนี่ยเป็นคำเดียวกัน สองพันสิบเอ็ด ก็ใช้คำว่าบุตรเช่นเดียวกันนะครับกำลังบอกว่าแน่นอนพระเจ้าเหมือนพ่อเราที่รักเราและพระองค์จำเป็นต้องตีเราดังนั้นเองให้เรายอมรับครับยอมรับว่าพระองค์ทรงขนาบมันก็พินาศดังนั้นเองมันอยู่ที่สิทธิอำนาจของพระเจ้าที่พระเจ้าจะเป็นเป็นผู้ลงโทษเราอันที่หนึ่งครับต้องยอมรับการตีสอนจากพระเจ้าจะรับการฟื้นฟูหัวใจไม่ได้ถ้าไม่ยอมรับการตีสอนประการที่สองครับขอทรงปกป้องในข้อที่สิบเจ็ดได้กล่าวไว้ว่าขอพระหัตถ์ของพระองค์จงอยู่เหนือเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์หมายความว่ายังไงคำว่าอยู่เหนือเบื้องขวาหมายความว่าคนนั้นพระเจ้าจะปกป้องรักษาเขาหมายถึงอิสราเอลเบื้องขวานั้นหมายถึงอิสราเอลคู่ที่พระเจ้าเลือกนั้นคืออิสราเอลขอบคุณพระเจ้าครับเมื่อพระเจ้าปกป้องเรานะฮะพระเจ้าจะปกป้องเราพระองค์จะดูแลเราไปตลอดในพระคัมภีร์ในตรงนี้บทที่แปดสิบในข้อที่สิบเจ็ดฉบับแคทอลิกแปลไว้งดงามมากบอกว่าขอพระหัตถ์ปกป้องพระราชาผู้อยู่เบื้องขวาของพระองค์โปรดพิทักษ์รักษาบุตรของพระองค์ที่พระองค์ทรงทำนุบำรุงให้เข้มแข็งสำหรับพระองค์ผมว่าแปลดีกว่าหลายๆฉบับนะฮะเพราะว่าทำให้เราเห็นว่าคนที่อยู่เบื้องขวานั้นก็คือพระราชาที่พระเจ้าได้แต่งตั้งให้ดูแลอิสราเอลและพระองค์ก็ให้พวกเขานำอิสราเอลไปและพระองค์บอกว่าพระองค์ก็ทำให้อิสราเอลเข้มแข็งเพื่อพระองค์เองแต่ก็ตามเขาอธิษฐานขอพระเจ้าปกป้องพวกเขาและประการที่สามครับก็คือขอทรงอวยพร การรับการรื้อฟื้นจากพระเจ้าหรือการฟื้นฟูใจในพระเจ้า นอกจากจะยอมรับการตีสอนเราต้องขอพระเจ้าปกป้องเราจากสิ่งชั่วร้ายที่อยู่รอบข้าง สิ่งที่สามที่สำคัญก็คือต้องขอพระเจ้าอวยพรเรา ตรงนี้ได้บอกในข้อ สิบแปด สิบเก้า ได้บอกว่าขอพระเจ้าทอแสงคำว่าทอแสงในที่นี้คืออะไรครับ ในจุดนี้คำว่าทอแสงในที่นี้ในข้อที่ สิบเก้าเนี่ยข้าแต่พระเจ้าจอมโยธาขอทรงช่วยข้าพระองค์ทั้งหลายให้กลับสู่สภาพดี ขอพระพักตร์ของพระองค์ทอแสงเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย พระเจ้ายอมโยธาหมายถึงจอมทัพที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทอแสงนั้นมันเป็นคำอวยพรของปุโรหิตที่มีต่อประชากรอิสราเอลที่ทำให้เขาเองนั้นได้เติบโตยิ่งขึ้น ดังนั้นเองตอนนี้กำลังพูดกับเราทั้งหลายบอกว่า ถ้าเราต้องการรับการรื้อฟื้นจากพระเจ้าหนึ่งครับ รับการตีสอนจากพระเจ้า อันที่สองขอพระเจ้าปกป้องเรา อันที่สามขอพระเจ้าอวยพรเราที่ถามด้วยกันครับ ข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับพระวจนะของพระองค์ที่มาถึงข้าพระองค์หลาย ขอบคุณพระองค์เจ้าที่เมื่อขอการรื้อฟื้นจากพระองค์นั้น เราต้องยอมรับการตีสอน ต้องขอพระองค์ปกป้องและขอพระองค์อวยพร เพราะเรารู้ว่าเราไม่สามารถจะรื้อฟื้นด้วยตัวเราเองได้ เราต้องการพลังจากพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่อาซาฟเองได้เข้าใจจุดนี้ และขอให้ทั้งหลายเข้าใจจุดนี้เช่นเดียวกัน อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน แค่พรครับ